เป็นการแข่งขันอาเซียนพาราเกมอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนั้นต้องลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายครับว่าจะสามารถคว้าเจ้าเหรียญทองมาครองจากการแข่งขันครั้งนี้ได้หรือไม่ครับขณะที่เมื่อวานนี้นะครับการแข่งขันที่น่าสนใจมีหลายรายการสำหรับทัพนักกีฬาไทยที่สามารถสร้างชื่อให้กับประเทศไทยครับ ไปติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครับเริ่มกันที่ว่ายน้ำในวันสุดท้ายอัญชยาเกตแก้วเงือกสาววัย สิบเจ็ด ปีลงแข่งขันในประเภทเดี่ยวผสม สองร้อย เมตร คลาส เอส เก้า พิการทางร่างกายปรากฏว่าอัญชยาคว้าเหรียญทองที่ เจ็ด ของตัวเองได้สำเร็จด้วยเวลา สองนาที ห้าสิบสองจุดห้าหก วินาทีพร้อมทำลายสถิติอาเซียนแต่น่าเสียดายครับที่ชวดคว้าตั๋วไปพาราลิมปิกในปีหน้าหลังทำเวลาไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ทั้งนี้อัญชยาก็สามารถคว้าเหรียญทองครบทุกประเภทที่ลงแข่งขัน สรุปผลงานว่ายน้ำไทยคว้าเหรียญทองได้ สิบห้า เหรียญทองเป็นอันดับที่ สี่ ในชาติอาเซียนรองจากเวียดนามอินโดนีเซียและสิงคโปร์ครับ
แมตช์นี้อาจจะไม่ได้ไป เพราะว่า ไม่ผ่านแต่ แค่เสียชื่อพี่ก็รู้สึกเสียดายแต่ว่า แมตช์ต่อๆไปต้องทำให้ได้ค่ะไม่พลาดแน่ค่ะประเทศญี่ปุ่น
กรีฑา สองร้อย เมตรชาย ที สิบเอ็ด ตาบอดสนิท สุภชัยสงพินิจวัย สามสิบเอ็ด ปี วิ่งนำตั้งแต่ออกสตาร์ทก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา ยี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง วินาที คว้าแชมป์พร้อมทำลายสถิติเดิมถึง ศูนย์จุดสองเก้า วินาที ส่วนวีลแชร์บาสเกตบอล สาม คน ทีมชาติไทยที่เก็บชัยชนะ สี่ นัดรวด ลงสนามในรอบชิงชนะเลิศพบกับมาเลเซีย หลังจบควอเตอร์แรกทัพแม่นห่วงไทยนำไปก่อนที่ เจ็ดต่อสอง นะครับ จากนั้นยังเป็นทีมไทยที่แม่นยำกว่าเอาชนะไป สิบห้าต่อห้า คว้าแชมป์ไร้พ่ายเป็นสมัยที่สองต่อจากปี สองพันเก้า ครับ ขณะที่ในช่วงค่ำวันนี้นะครับจะมีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่ Marina Bay Sands Convention Hall พร้อมทั้งงานเลี้ยงนักกีฬาทุกประเภทซึ่งเจ้าภาพจะเน้นจัดพิธีด้วยความเรียบง่ายพร้อมส่งต่อการแข่งขันครั้งต่อไปที่ประเทศมาเลเซียในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สรุปเหรียญอาเซียนพาราเกมหลังสิ้นสุดวันที่ แปด ธันวาคม ทีมชาติไทยนำเป็นอันดับที่หนึ่งมี แปดสิบสี่ เหรียญทองโดยนำหน้าอินโดนีเซียอยู่ ห้า เหรียญทองครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้จะมีชิงชัยกัน ยี่สิบสอง เหรียญทองสุดท้ายครับ ทุกแรงเชียร์ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจะช่วยให้ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยสามารถนำชัยชนะกลับสู่แผ่นดินไทยได้นะครับร่วมลุ้นกันในวันสุดท้ายของการแข่งขันอาเซียนพาราเกมที่ประเทศสิงคโปร์แห่งนี้ครับ วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ